สวัสดีท่านผู้ฟังทางช่องท็อดบอลเด็ดกันด้วยนะครับผมวันนี้พบกันนะครับวันอังคารที่สามสิบพฤษภาคมนะฮะวันนี้ก็นำมาฝากสามคู่เช่นเคยครับ อ่าเป็นสามคู่จาก ตุรกีซุปเปอร์ลีกทั้งหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวไปสรุปทัศนะจากคู่เมื่อคืนกันก่อนครับ เริ่มสรุปทัศนะกันคู่แรกเลยนะครับที่ผมให้ไปจาก คู่ของวันนี้นะครับผม คู่แรกเรามาเริ่มกันที่ V-Block นะครับ V-Block เจ้าบ้านพบโคเปเฮเกนนะครับวันนี้โคเปเฮเกนมาต่อนะราคาครึ่งลูกนะครับผมก็ หมดเวลานะครับโคเปเฮเกนชนะไปสองประตูต่อหนึ่งครับก็เท่ากับว่าคู่นี้ที่ผมให้ลอง V-Block เนี่ยขาดทุนนะครับผมคู่ที่สองครับเป็นคู่ระหว่างยังบอยพบวินเตอร์ทูนะครับผมวันนี้ยังบอยต่อราคาลูกครึ่งควบสองนะครับก็เป็นฝั่งของยังบอยครับเอาชนะ ไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ด้วยราคาที่ลูกครึ่งควบสองเนี่ย นะครับก็เลยทำให้ขาดทุนนะครับชนะแต่ขาดทุนนะครับผมก็สองคู่แล้วนะครับคู่แรก V บอกผมลองแต่โกเปเกนชนะนะครับก็อันนี้ ผมก็ขาดทุนคู่ที่สองก็ขาดทุนนะครับ ให้ให้ให้ถูกคู่นะให้ชนะนั่นแหละแต่ว่ายิงไม่ถึงก็ขาดทุนนะครับคู่ที่สามสุดท้ายครับบาเซลพบกราสฮอปเปอร์นะครับวันนี้บราเซลต่อครึ่งลูก นะครับ ก็หมดเวลา จบสกอร์ สามประตูต่อหนึ่งเป็นบาเซลเจ้าบ้านชนะนะครับอันนี้ผมก็ให้บาเซลไปก็ถือว่าได้กำไรครับ ผมให้มาเนี่ย สองคู่ชนะนะแต่ว่า ขาดทุนไปหนึ่งได้กำไรหนึ่งแล้วก็อีกอันนึง V-Block ผมให้ลองอันนี้ขาดทุนเต็มๆนะครับผมก็ขาดทุนไปสองคู่ได้กำไรหนึ่งคู่นะครับเดี๋ยวมาฟังคู่ของวันนี้กันต่อครับ อ่ะมาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเตะเวลาเที่ยงคืนนะครับเป็นคู่ระหว่าง อันคารากูคูนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนกาลาตาสลายตอนนี้ก็กาลาตาสลายเนี่ยทีมอันดับหนึ่งของตารางนะครับวันนี้กาลาตาสลายมาเยือนเนี่ยพร้อมกับต่อราคาหนึ่งลูกนะครับเยือนพร้อมกับต่อหนึ่งลูกอ้าวมาดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมกันครับ ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมเนี่ยต้องบอกว่าสูสีนะก็คือชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ผลงานอันคารากูลูนะครับผมเจ้าบ้าน ล่าสุดนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองทำกำไรได้สองนัดนะครับส่วน ผลงานในบ้านนะครับผลงานในบ้านเนี่ยถือว่าโดดเด่นและดูดีมากๆเลยนะ ชนะสามเสมอสองนะทุกรายการนะครับทุกรายการนะชนะสามเสมอสองนะครับ ไม่ได้น่าเกลียดเลยแล้วก็ทำกำไรเนี่ย ได้ถึงสามนัดขาดทุนเพียงแค่สองนัดเองนะครับอ่ะไปดูอันดับหัวตารางอย่างกาลาตาสลายบ้างครับ กาลาตาสลายเนี่ยต้องบอกเลยห้านัดหลังสุดนี่ก็โหดเหมือนกันเย่าเยือนทุกทุกรายการเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง ผลงานการเยือนอย่างเดียวนะครับ ชนะสามแพ้สองแต่ได้กำไรสามนัดขาดทุนสองนัดนะครับนี่ก็ ถือว่าดีนะครับถือว่าดีไม่ได้น่าเกลียดอะไร ถ้านับไปสิบนัดเนี่ยเพิ่งจะแพ้แค่สองนัดชนะแปดนัดนะถ้าย้อนเป็นสิบนัดนะครับ ก็เลยมองว่าคู่นี้นะครับมาต่อหนึ่งลูก ผมว่าหนึ่งลูกของกาลาตาสลายเนี่ยให้ราคาเยอะเกินไป นะ ผมว่าให้เยอะไป เพราะว่าสถิติเท่าที่เจอกันนะครับกาลาตาสลายยิงเจ้าบ้านคารากูคูเนี่ยไม่เคยห่างหนึ่งลูกเลยนะครับอย่างเช่นนัดล่าสุดเมื่อเดือนมกราคมชนะ สองหนึ่ง อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ชนะ หนึ่งศูนย์ อย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยมองว่าถ้าราคามาออกแบบเนี้ยต่อเยอะเกินไปนะเพราะว่าผลงานในบ้านของเจ้าบ้านอันคารากูคูเนี่ยถือว่าโหดใช้ได้เลยโหดใช้ได้เลยนะครับเขาไม่ใช่ว่า อยู่อันดับล่างๆแต่เล่นแย่ไม่ใช่นะเพราะนับตั้งแต่หลังๆมาเนี่ย ชนะต่อเนื่องเลยนะครับชนะต่อเนื่องยังไม่เคยแพ้ใคร นับย้อนไปเจ็ดนัดก็ได้เจ็ดนัดเนี่ยยังไม่เคยแพ้ใครนะครับหนึ่งลูกสำหรับกาลาตาสลายผมว่าให้มากเกินให้มากเกินเพราะว่าพักหลังๆเองนะครับไปเยือนเนี่ยกาลาตาสลายก็ ถือว่า โดดเด่นนะโดดเด่นยิงเยอะก็จริงนะแต่ผมว่าสำหรับเจอกันกับทีมเนี้ยเจ้าบ้านเนี่ย เอาไม่อยู่ผมว่าเอาไม่อยู่หนึ่งลูกต่อหนึ่งลูก ถ้าถ้าต่อหนึ่งลูกเนี่ยผมว่าเสมอตัวนะครับผมว่าเสมอตัว คู่นี้มีความเห็นกันว่ายังไงสำหรับผมมองว่าเสมอตัวอยู่ได้ไหมอยู่ได้ถ้าไม่ได้หวังอะไรมากก็อยู่ได้นะครับ อ่ะเอางี้ หนึ่งลูก ผมยอมเสมอตัวผมขออยู่กาลาตาสลายแล้วกัน จริงๆผมอยากอยู่เจ้าบ้านนะ อ่า แต่คู่นี้ผมขอขออยู่กาลาตาสลายครับเพราะว่าเหตุผลหนึ่งคือเฟเนเบเช่ แจ้แต้มจี้ตูดมาแล้วนะครับแต้มจี้ตูดมาแล้วผมว่ากาลาตาสลายต้องเอานะครับคู่นี้ผมขอต่อกาลาตาสลายครับ ไปต่อกันที่คู่สองครับคู่ที่สองก็คือเฟเนเบเช่เจ้าบ้านรับการมาเยือน อันตันอันตันยาสปอร์นะครับ คู่นี้ก็เตะเที่ยงคืนนะ ทีมอันดับสองอย่างเฟเนเบเช่มาเจอกับทีมอันดับสิบ อย่างอันตันอันตันยาสปอร์นะครับเป็นยังไงเรามาดูกัน ห้านัดหลังสุดนะครับผมยังคงเป็นฝั่งเฟเนเบเช่ที่ถือไพ่เหนือกว่าชนะสามเสมอสองยังไม่เคยแพ้ให้กับอันตันยาสปอร์นะครับผม ไปดูผลงานของเจ้าบ้านเฟเนเบเช่ครับ ห้านัดหลังสุดยังไม่เคยแพ้ใครครับชนะสามเสมอสองทำกำไรได้สามนัดครับ ทำกำไรได้สามนัดขาดทุนสองนัดนะครับ ผลงานในบ้าน ก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดครับโหดเหมือนกันผลงานในบ้านเนี่ยชนะสี่เสมอหนึ่งทำกำไรได้สามนัด นะครับ ไปดูทีมเยือนครับ ทีมเยือนอย่างอันตันยาสปอร์นะครับผม เสมอ อ่าชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองอันนี้ก็ดู ดูแย่ลงมาหน่อยละนะครับทำกำไรได้สองนัดเหมือนกัน ผลงานการเยือนครับ อันตันยาสปอร์เนี่ยไปเยือนเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับ ก็ถือว่าไปเยือนนี้แข็งใช้ได้นะ แล้วก็ทำกำไรได้สามนัดขาดทุนสองนัดนะครับแต่มาเจอเฟเนเบเช่ที่แข็งกว่าทั้งในบ้านทั้งเย่าเยือนผมว่าหนึ่งลูก อยู่กับเฟเนเบเช่ได้อยู่ได้อันนี้ผมบอกเลยว่าอยู่ได้นะครับคู่นี้สรุปไปเลยผมขอต่อเฟเนเบเช่ครับ ไปต่อกันที่คู่ที่สามครับ คู่ที่สามเป็นคู่ระหว่างอิสตันบูลสปอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนอาดาน่านะครับอาดาน่าทีมอันดับสี่ของตารางตอนนี้นะครับผม เตะเที่ยงคืนเหมือนกันนะครับวันนี้อาดาน่าทีมอันดับสี่มาต่อนะครับมาต่อ ต่อด้วยราคาครึ่งลูกนะครับ อ่าไปดูผลงานการเจอกันระหว่างสองทีมนี้กันก่อนครับ การเจอกันเนี่ยต้องบอกว่าเป็นฝั่งของอาดาน่าที่ดูโหดกว่านะชนะสี่นัดแพ้ให้กับเจ้าบ้านอิสตันบูลสปอร์นัดเดียวนะครับ ไปดูผลงานล้วนๆจากอิสตันบูลสปอร์ครับ ห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับทำกำไรได้แค่สองนัดนะครับผมสามนัดทำกำไรได้สามนัดครับ ผลงานในบ้านอย่างเดียว ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองทำกำไรได้สามนัด ไปดูฝั่ง ทางอาดาน่าครับ อาดาน่าห้านัดหลังสุดนะครับผมชนะสี่แพ้นัดเดียวแล้วทำกำไรได้สี่นัดด้วยนะครับ โหดใช้ได้เลยนะ ผลงานการเยือนอย่างเดียวชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งทำกำไรได้สองนัดนะครับ ก็ถือว่าไปเยือนเนี่ยผลงานก็โอเคอยู่นะ เยือนชนะสองนัดติดแล้วนะครับ เยือนชนะสองนัดติดแล้ววันนี้ต่อแค่ครึ่งลูกอ่าถ้าต่อครึ่งลูกอย่างนี้เนี่ยเท่าที่เจอกันนะครับสถิติเวลาเจอกับอิสตันบูลสปอร์เนี่ยเอาเอานัดล่าสุดนัดล่าสุดเมื่อเดือนมกราคมนะครับผม อาดาน่าถล่มอิสตันบูลสปอร์ ในบ้านตัวเองหกประตูต่อศูนย์มองดูเอาแล้วกันอ่า แล้ววันนี้อาดาน่าไปเยือนเนี่ยผมบอกเลยว่า ไปเยือน ก็มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ผมว่ามีสิทธิ์ ไปเยือนนี้ ผมว่าทำได้นะต่อครึ่งลูกเอง ทำได้ทำได้คู่นี้อ่ะคู่นี้ผมให้ อาดาน่าแล้วกันครับทีมหัวตารางอีกทีมหนึ่งนะครับ คู่นี้ผมขอต่ออาดาน่าครับต่อครึ่งลูกได้วัดครับได้วัดโอเคนะครับจบกันไปสามคู่ครับเดี๋ยวสรุปให้ฟังว่ามีคู่ไหนบ้างที่ให้ไปนะครับคู่แรกนะครับผมอันคารากูคูนะครับเจ้าบ้านรับการมาเยือนกาลาตาสลายคู่นี้ผมต่อกาลาตาสลายนะครับลูกหนึ่งคู่เนี้ยจริงๆผมลังเลแต่ผมให้กาลาตาสลายแล้วกันเพราะว่า ผมดูดูว่าเขาต้องเอาแต้มเพื่อนหนีห่างนะครับคู่นี้ฟันธงนะกาลาตาสลายไม่เปลี่ยนแปลง คู่ที่สองเฟเนเบเช่พบกับ อันตันยาสปอร์คู่นี้ผมไม่ลังเลเช่นกันเฟเนเบเช่ครับ คู่สุดท้ายก็อย่างที่บอกไปนะครับอิสตันบูลสปอร์รับการมาเยือนอาดาน่าผมให้อาดาน่าทั้งสามคู่หัวตารางผมให้หมดเลยนะครับ ก็ย้ำกันนะครับกาลาตาสลายเฟเนเบเช่และก็อาดาน่านะครับ จบกันไปครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดนะครับต้องการพูดคุยกับกูรูท่านอื่นๆเพื่อรับทัศนะนะครับแนวทางจากลีกอื่นๆผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ลองกดเข้าไปพูดคุยกันได้ครับทุกคนใจดีพร้อมให้คำแนะนำนะครับยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับผมวันนี้ลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันก่อนปิดฤดูกาลฟุตบอลลีกครับผมสวัสดีครับ